ตัวแทนเอาไปไปไหนวะ
รอบแรกเป๊ปซี่
โอ้เป๊ปซี่
นี่หำ
เออ
ผู้ดม
โอ้ท่านผอท่านนี้
ก็
อืม
ยี่สิบสามครับเรียนเชิญคณะลูกๆมัธยมประการรุ่นหกสองห้าหนึ่งศูนย์รุ่นสิบสามครับเรียนเชิญครับ
ไปไปไป ทำประโยชน์ทำประโยชน์ฐานก่อนฐานก่อน อืม วันนี้พาเพื่อนๆมาเป็นเจ้าภาพสวด งานฌาปนกิจเพื่อนวิรุฬห์ศรีมาชัยนะครับ อดีตรพสตกระเดียนครับ
ยี่สิบสี่ครับเรียนเชิญคณะบุคลากร องค์การบริหารส่วนตำบลกระเดียนนะครับเรียนเชิญพันจ่าเอกสมคิดมูลสิทธิ์คณะปลัดอบตกระเดียนนะครับนางปุญญนุชแก้วจิตหัวหน้าสำนักปลัดอบตกระเดียนครับนางสาวเพ็ญศรีชนะภา ผู้อำนวยการกองกลางอบตกระเดียนครับ นายภูเบศรจำประสงค์ผู้อำนวยการกองการศึกษาอบตกระเดียนครับเรียนเชิญครับ
มีเพื่อนผมมาจากมุกดาหารเลยนะเนี่ยมา งานนี้โดยเฉพาะเลยครับ ขอบคุณหลายๆเพื่อน
อ่ะลืมกดน้ำ
เออดูแลกัน